สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ลมท่านผู้ชม ลมหนาวนะครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคม 2568 นะครับ พาท่านผู้ชมครับ พา FC นะครับ เดินทางมาหาปู่ 05 นะครับ ปู่ที่ทุกคนรอคอยนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นนะครับ ชุด 4 ตัวนะครับ มา 2 ตัวนะครับ 9 กับ 0 มาอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ แต่ว่าปู่บ่ได้จับให้นะครับผม เอา มื้อนี้เดินทางมาหาปู่นะครับผม มาสวัสดีปีใหม่ปู่นำนะครับท่านผู้ชม แล้วก็พามารับชมนำครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ เพื่อเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะครับผม หนาวท่านผู้ชม อยู่ในฮ่มนี่อากาศหนาว อากาศเย็นนะครับ เอา เดี๋ยวเข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันนะครับผม
โอ้ ครับ หาหนึ่งเขาล่างตัวนี้
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรลูกหลาน
ปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ปู่นำท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับปู่ วิ่งปู่ให้เด่น 7 กับ 9 นะครับ สูตร 4 ตัวนี่ ปู่ว่าถ้าจับวินนะครับ 9 กับ 0 มานำกันเนาะปู่ แล้วก็สูตร 3 เลขท้าย 3 ตัวแนมปู่ ปู่บ่ได้ตัดเอา 51 ปู่เอาแต่ 52 ท่านผู้ชมนะครับ เสียดายเนาะปู่นะ
เสียดาย
ถ้าปู่จับมาให้นี่จับ 51 ปู่จับแต่ 52 มาให้นี่ 25 52 นะครับ
ธรรมดา
อันนี้ชุด 4 ตัวสูตรนี้แม่นอยู่ที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ สูตร 4 ตัววินนี่ ปู่ให้วิ่ง 7 กับ 9 9 มาอยู่นะปู่เนาะ มา 09 นี่เลยนี่ เอาไหมนะปู่นะครับ
เอาไหม
FC เพิ่นก็บ่ได้ตัดเอา เพิ่นว่าถ้าปู่บ่ตัดให้
เบิ่งเอานะ ปู่ตัดบ่เป็นดอก
เอาตามสูตรนะปู่
FC ลูกหลานเบิ่งเอา
ครับ
แต่มันถือกะ กะเขา <laughs> ผ่านมาติว่างั้นทางบุญ
มาแล้วครับผม
ติเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
อยู่ครับผม อยู่
หนาวเด้ มื้ออื่นก็ว่างานโรงเรียนเด้อว่าซั่น
ครับปู่
ปู่ว่าซั่น 7 โมงยังไปก็ได้ดอก มันหนาวว่าซั่น <laughs> โรงเรียนเด็กน้อย
วันเด็กบ่ครับปู่
โอ้ โรงเรียนใหญ่เขานี่ล่ะ เขานี่วัดเขาเอาบุญคู่ปีนั่นละ
โอ้ สันเขาโรงเรียน
เออ พวกอาจารย์เขา
วัดใดปู่
เนี่ย โรงเรียนไกลมานี่ล่ะ
เอ้ย นี่บ่ปู่ ทางไกลมานี่บ่ปู่ ครับผม
เออ 51ก็เข้าไปเลยที
<laughs> 51อีกแล้วปูนี่ปูบริตัด
ก็ยังว่าปู่แนมเบิ่งเอาทั้งสองมากด้านไหนก็เอา
มันหลาย FC เพิ่นก็จับบ่ถูกปู
ให้เบิ่งปู่ก็ วงให้ปู่ก็คาดคะเนเบิ่งซื่อเนาะว่ามันจะมา <laughs> จะเป็นเนาะ
นะครับเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เทียบเอาวันที่17ที่มันมา
17 มกราคม 68 ปู
มค
17 มคโอ้เลข7ปูไหม
ไปในเกียรติมันสิไปเล่นหางไป
เล่นหางนะปู 2568
เล่นหางเดี๋ยวเลขเกียรติเนาะ
ครับ
ตัวตัวกันนะ
ประมาณจะเขียนนะปูนะ ไปมาหาปูล่ะคือตั้งเคิงตั้งเคิงมาเถอะละปู
โอ้ยฝนออก2
209 ปู
209ค่ะ
บ่ได้หัวสารปีใหม่มันยากงานเขา
ครับ อันนี้เป็นสูตรแนมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
21มาแล้ว21มาแล้ว นี่ก็ไปยังไง นี่ก็มาสีน้องวันเนาะ บ่ถือคนซะบ่เนาะ เจ็บพระกิเลสดิ
โอ้งามแท้ปูตัวนี้ เออเลขประจำบ่าวเฒ่าได้ปูคันเห็นแล้วมักบ่ตัว
เรียกประจำมาเขา
861 9 7 3
เรียนทางแกว่าเจ็ดไหม 0
8 5โอ้งาม 1 9 7 ลงท้ายด้วย2 0 9ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นสูตรเลข 3 ตัวแนมท่านผู้ชมนะครับปูก็จะคัดจากนั่นนี่แหละเลขไทยมาให้
หาที่
ก็จะหลายชุดละหลายชุดหลายคู่แน่
สี่ทิศ
เป็น 3 ตัวแนมเสือๆได้พี่น้องเด้อให้แนมอันนี้สูตรสี่ทิศ
มาเก่าตัวนี้ตัวนี้
อันนี้สูตรสี่ทิศนะปูนะ
สี่ทิศ
อ้าวไม่หาหนึ่งตัวเก่าคือจะบ่มาไอออกซ้ำดอกปู
มันไม่แน่แล้วมันก็ธรรมดาแล้ว
อันนี้สี่ทิศนะครับสี่ทิศได้93 93 40 51 26อันนี้สูตรสี่ทิศ
เอาเอามันบ่ทันลงรูปลงรอยบ่ทันหัวแต่ปีใหม่บ่จักที่ไปที่มาว่าซั่นผู้ใส่เพิ่นยังได้อยู่
เอาชุดสี่สูตรสี่ตัววินมาปูวันเนี่ย
สี่ตัววิน
สี่ตัววิน คือได้สามปู
เอากันบวกนี่เด้
เอายังบวกปู
เอาสี่บวกไหม
อ๋อสี่บวกหลักหน่วย สี่บวกหลักหน่วยท่านผู้ชมสี่บวกก็บวกเก้าก็เป็น13ได้สามได้สี่ปูกับเจเว่นไว้ตัวหนึ่ง
แต่ว่าเฮาตัดหาว่ากันบ่ตัดลังบ่ตัดก็ได้ลางเที่ยมันก็เข้าสองชุดนี่แหละ
ตะ ถ้าผู้ ถ้าผู้บ่ตัดกับสามสี่ห้าหก
3 4 5 6
แต่ว่าปูตัดก็จะเป็นสาม
4 6 7
สี่หกเจ็ด เขียนวินเส้นนี้นะปู
กูเห็นมันเข้ากับตัวนี้นะ <laughs>
ครับปูอันนี้ วินวะ วินให้ FC นะครับให้เพิ่นจับเอาหาปูมักหรือปูจะจับในชุดนี้ให้
วินตี ไง มันสิบ่ล่มซะบ่เนาะวินเนาะบัดนี้ อืดเอาวิน
เอานะผู้ใดมักสี่ตัววิน
สี่ตัววิน
ครับ
เดี๋ยวขีดสีแดงไว้กันเจ้าสิว่า บ่นั่น ว่างั้นเขาว่าซุ่มเขา09บ่
แมนครับสี่ตัววินนะครับผู้ชม นะครับสี่ตัววินให้จับวินเอานี่เขา
เข้า 09
ศูนย์เก้านะครับ
เลขบวกก็เข้า51นั่นวะ
ครับ
51เข้าทั้งสองตัวนี้ เข้าทั้งสองวินหมดตัวนี้ เอา บ่จับคู่หลายดอก เบิ่งอยู่ในเหนียวรถ
ครับ
จับคู่ มาสิเป็นยังไง ตัวนี้ก็งามอยู่ดีแต่ยังบ่ค่อยมาเนาะ9339คือมาดูเถอะวะ จับคู่จับคู่ เอา73 93
93มีแล้วปู
นี่บ่
93อยู่นี่มีแล้วครับ
73 โอ้นี่ก็มีเนาะบ่ต้องลงมันบ่73
ครับผม
35 36ใกล้ๆกัน เอา36อีกว่าวันอยู่ในนี่เนาะ
ครับ
36
73 36
74
ครับ
47
ครับ
51 40
40อยู่มีแล้วปูนี่ครับผม40มีแล้ว
6 47
47ลงไปแล้วนะปู
ลงไปแล้ว
61
3ดิ32 23เอาวะมากบ่31 13บ่ว่าสิบ่ลงหลายดิมันก็มี
ครับ
ไกลกันอยู่นี่เนาะ
ครับปู
ลงหลายก็จังซี่แล้วล่ะครับยามมันเข้าก็จักไก่ปูกามันกาไปมันก็
ครับ ครับ
95บ่59 95
59บ่ปู
กลับเอาเนาะ
ครับ
กลับเอาไป 209ใส่ก่อนละวัง85บ่40เราไป
ที่ศูนย์นี่ได้ปูมีแล้วครับผม ล่มในได้อท่านผู้ชมเด้อ
05 8 85
เอา
ตัว085เอาตัวนี้ละ
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะ6 4 7
ครับ งามปูนะ
งาม7 5 9 9 7 3 9 7 0 8 5ก็เรียกงามๆเลยเย็บซี่เอ้ยมัน
ครับ
เขาให้เฮาบ่ทันละเอาละเนาะสิไล่เนาะมันหลายเนาะ
ครับ
สิหลาย FC สิงงแต่ว่าให้ก็ไม่สาธิตเน้นเอามาตัวใดซุ่มในทีมนี่ละ
ครับ
ใส่ครับตาก็ดีดีที่เยินตาก็ไปแล้วอ้าว5335ดิ <laughs> มากูตัวเนาะเด็กเขาเนาะมาพูดอันนั้นเนาะมาพูดรักเนาะรวยมาถือเย็นได้ทีเอารวยก็รวยบัดนี้รวยแบบซิ่งทุนขึ้นแล้วบัดนี้ <laughs> เอารวยก็รวย
ให้ปูเน้นให้
รวยรวยรวย
ให้ปูเน้นให้ปูวงตัวไหนปูวงตัวไหนเอาคุณปูวง
ปูก็มา93
ปูเอาสีพุ่นวงครับ
สีแรงเนาะ
ปูมักตัวไหนครับผม
มักหลักสามไหม
ครับ93ก็วงหัวเลยปู
วงไปเลย
ครับวง93
93
ครับ
3
ปูมักติด3ท่านผู้ชม93 73
93 73 46
ปู46นะครับ
47ใกล้ๆกันเนาะ46กับ46 47มันเดี๋ยวหาบ่เห็น
3ตัววงน้ำเด้อปู
3ตัวนี่ละล่ะจืดจืดจืด
647ปู
มันก็เขาในทีมนี่หมดเลยเด้
ครับ
มันก็ในนี่เด้เอาละซ้ำนี้ละ
ซ้ำนี่บ่ปู3ตัวเน้นตัวนี้เลย เน้นหางเดียว
มันเข้าในนี่เด้
เข้าในชุดเอ
เออ
อ้าว ท่านผู้ชม ปู่ว่าซ้ำนี่ ผู้ใดมักน้อยๆ เอาตัวที่ปู่วงให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดมักน้อยๆ แคนๆ นี่ครับ อันนี้เป็นสูตรสามตัวแนมเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่ได้ให้เอาหมดเด้อครับท่านผู้ชม ให้เบิ่งซื่อๆ สูตรปู่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ถึงงวดที่แล้วนี่นะครับ สูตรสามตัวแนมเห็นบ่
เข้า 51
นี่ครับ มา 51 ตรงนี้นะครับ มา 51 ตรงนี้ เฮาแนมเอาเป็นสูตรแนมซื่อๆ ท่านผู้ชมนะครับ สูตรแนม แต่ว่าสูตรอันนี้เป็นสูตรสี่ทิศ สูตรสี่ทิศปู่เด่นที่ 93 นะครับ ปู่เด่นที่ 93 ชุด 2 ตัวนะครับ หรือผู้ใดมัก 4 ตัววิน 3 4 6 7 จับวินเอาใน 4 ตัวนี้ท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาถ้าจับวินในชุด 4 ตัวเนี่ยครับ 0990 เอานะครับ 4 ตัววิน 3 4 6 7 ปู่จับคู่มาให้นะครับ มี 73 36 47 61 46 97 95 85 นะครับท่านผู้ชม ปู่วงกลมให้ที่สูตรสี่ทิศมี 93 40 26 51 ปู่เน้นที่ 93 นะครับ สูตร 2 ตัวปู่เน้นให้ 73 กับ 46 3 ตัว 647 759 197 085 973 ปู่เน้นให้หางเดียวคือ 647 แคปหน้าจอเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ผู้ใดมักหน่อยๆ แคนๆ เอาตัวที่ปู่วงนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งนะครับ เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ทาง
ผู้ใดอยากได้หน่อยๆ คู่ท่านผู้ชมเอาตัวที่ปู่วง 93 73 46 นะครับ อันนี้ปู่กะลงให้เป็นแนวทางนะครับ ก็จะหลายคู่แน่นะท่านผู้ชมเนาะ เอฟซีผู้ลางคนก็อยากได้ตัวหนึ่งสองตัว ถ้าปู่ฮู้ปานนั้นปู่ก็เขียนให้ตัวเดียวโคตรหมดนะปู่
โอ้ที่
อันนี้เป็นสูตรคำนวณเป็นแนวทางท่านผู้ชม
ตัวหนึ่งสองตัวมันต้องฝัน
นะครับ ถ้าตัวหนึ่งสองตัวต้องฝัน บ่ฝันบ่ปู่
บ่ทันฝันเดี๋ยวนี้
<laughs> นะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม
เจริญพร
ครับ สาธุ ครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ